ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใด
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ดูดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
เคยทำร้ายทำลาย
เคยทำร้ายทำลาย
ย่ำยีบีทา
ย่ำยีบีทา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ด้วยทิฏฐิมานะ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
อย่างสุดโต่ง
อย่างสุดโต่ง
อย่างหัวชนฝา
อย่างหัวชนฝา
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ของตนเป็นประมาณ
ของตนเป็นประมาณ
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระสัจธรรม
ผิดต่อพระสัจธรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
ให้หลงวกวน
ให้หลงวกวน
อยู่ในความมืดมน
อยู่ในความมืดมน
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
ในความหยาบกระด้าง
ในความหยาบกระด้าง
แห่งพฤติกรรมทางกาย
พฤติกรรมทางกาย
วาจาใจทั้งหลาย
วาจาใจทั้งหลาย
กรรมที่เคยโกหกหลอกลวง
กรรมที่เคยโกหกหลอกลวง
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เข่นฆ่าประหัตประหารผู้อื่น
เข่นฆ่าประ
การกระทำด้วยกาย
การกระทำด้วยกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
ด้วยอาวุธ
ด้วยอาวุธ
ด้วยคุณไสยมนต์ดำ
ด้วยคุณไสยมนต์ดำ
ด้วยเดรัจฉานวิชา
ด้วยเดรัจฉานวิชา
หรือศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลาย
ศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
ลุ่มหลงมัวเมา
ลุ่มหลงมัวเมา
เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี
เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี
ในการส่งเสริม
ในการส่งเสริม
การกระตุ้น
การกระตุ้น
การค้าขายให้บริการ
การค้าขายให้บริการ
เคยชักชวน
เคยชักชวน
เคยบีบบังคับ
เคยบีบบังคับ
เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น
เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น
หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น
หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ต้องหลงตอกย้ำวกวน
ต้องหลงตอกย้ำวกวน
หมกมุ่นในการรู้การเห็น
หมกมุ่นในการรู้การเห็น
การนึกการคิด
การนึกการคิด
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
จินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในกามราคะทั้งหลาย
ในกามราคะทั้งหลาย
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกียวิสัยทั้งหลาย
ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย
ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในกามนุสัยทั้งหลาย
ในกามนุสัยทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในความเห็นความหมายทั้งหลาย
ในความเห็นความหมายทั้งหลาย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลาย
สัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ
กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ
หลงยึดติด
หลงยึดติด
หลงมัวเมา
หลงมัวเมา
ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย
ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ความหลงไหล
ความหลงไหล
ในความสวยงาม
ในความสวยงาม
แห่งรูปกายของตน
แห่งรูปกายของตน
ของบุคคลอื่น
ของบุคคลอื่น
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ในค่านิยม
ในค่านิยม
ในอุดมการณ์ทั้งหลาย
ในอุดมการณ์ทั้งหลาย
ในสุรายาเมา
ในสุรายาเมา
ของมึนเมา
ของมึนเมา
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
อบายมุขทั้งหลาย
อบายมุขทั้งหลาย
การพนันขันต่อทั้งหลาย
การพนันขันต่อทั้งหลาย
ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในความแปลกใหม่
ในความแปลกใหม่
ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย
ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในความสุขสบายทั้งหลาย
ในความสุขสบายทั้งหลาย
ในวัตถุธาตุ
ในวัตถุธาตุ
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิต
ในอารมณ์จมแช่
ในอารมณ์จมแช่
แห่งความรู้สึกทั้งหลาย
แห่งความรู้สึกทั้งหลาย
ความหลงไหลมัวเมา
ความหลงไหลมัวเมา
ในการเสพสังวาส
ในการเสพสังวาส
เสพเมถุนทั้งหลาย
เสพเมถุนทั้งหลาย
กรรมที่เคยเกี่ยวพัน
กรรมที่เคยเกี่ยวพัน
ในเรื่องชู้สาว
ในเรื่องชู้สาว
รักสามเศร้าทั้งหลาย
รักสามเศร้าทั้งหลาย
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การข่มขืนขืนใจ
การข่มขืนขืนใจ
การผิดลูกผิดเมีย
การผิดลูกผิดเมีย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ
กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
การค้าขายรูปเหรียญองคุณ
การค้าขายรูปเหรียญองคุณ
เพื่อผลประโยชน์แห่งตน
เพื่อผลประโยชน์แห่งตน
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยแอบเบียดบัง
กรรมที่เคยแอบเบียด
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้กำลัง
กรรมที่เคยใช้กำลัง
ใช้อิทธิพลแห่งตน
ใช้อิทธิพลแห่งตน
ในการข่มขู่
ในการข่มขู่
บังคับขืนใจผู้อื่น
บังคับขืนใจผู้อื่น
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
ในการหลอกลวงผู้อื่น
ในการหลอกลวงผู้อื่น
ในการค้าขายยาเสพติด
ในการค้าขายยาเสพติด
การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย
การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย
การค้าประเวณี
การค้าประเวณี
การใช้แรงงานผู้อื่น
การใช้แรงงานผู้อื่น
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ในการหาผลประโยชน์
ในการหาผลประโยชน์
โดยมิชอบ
โดยมิชอบ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
ไม่ว่าจะทางตรง
ไม่ว่าจะทางตรง
หรือทางอ้อมก็ดี
หรือทางอ้อมก็ดี
กรรมที่เคยหลงจม
กรรมที่เคยหลงจม
หลงตอกย้ำ
หลงตอกย้ำ
ในอารมณ์กรรมซ้ำๆความเศร้าโศกเสียใจ
ในอารมณ์กรรมซ้ำๆความเศร้าโศกเสียใจ
ความห่วงหวงอาลัยอาวรณ์
ความห่วงหวงอาลัยอาวรณ์
ความยึดติด
ความยึดติด
ความหวงแหน
ความหวงแหน
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
ทั้งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม
ทั้งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ต่อปรากฏการณ์
ต่อปรากฏการณ์
ต่อสถานการณ์
ต่อสถานการณ์
ต่อความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลาย
ต่อความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลาย
ต่อพฤติกรรมทางกาย
ต่อพฤติกรรมทางกาย
การเป็นการอยู่
การเป็นการอยู่
การใช้ชีวิตทั้งหลาย
การใช้ชีวิตทั้งหลาย
ความผูกใจเจ็บ
ความผูกใจเจ็บ
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
ที่มีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
ที่มีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
หรือที่มีต่อองค์มหาบารมี
หรือที่มีต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ที่นำพาให้ตกค้าง
ที่นำพาให้ตกค้าง
กลายเป็นสัมภเวสี
กลายเป็นสัมภเวสี
หรือตกล่วงลงสู่อบายภูมิ
หรือตกล่วงลงสู่อบายภูมิ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยกระทำ
กรรมที่เคยกระทำ
ต่อพ่อแม่บุพการี
ต่อพ่อแม่บุพการี
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การตั้งเอา
การตั้งเอา
การด่าทอ
การด่าทอ
การพร่ำบ่นกลด่า
การพร่ำบ่นกลด่า
การสาปแช่ง
การสาปแช่ง
การขู่อาฆาตมาตร้าย
การขู่อาฆาตมาตร้าย
การทรมาน
การทรมาน
เข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหลาย
เข็นฆ่าประหารกันทั้งหลาย
กรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กับการทำแท้ง
กับการทำแท้ง
ขัดขวางการเกิด
ขัดขวางการเกิด
ของผู้มีอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ของผู้ที่มีอธิวาส
กรรมที่เคยกระทำ ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี <coughs> ต่อวัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี จะกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ที่เคยทำให้ตนเอง และผู้อื่นทั้งหลาย ต้องหลงมัวเมา ในกามคุณ กามารมณ์ ความติดเนื้อต้องใจ ในอำนาจบาตรใหญ่ ในโลกียสุขทั้งหลาย ในวัตถุธาตุ ในรูปธรรมนามธรรม จนไกลห่างจากพระศาสนา ไกลห่างจากพระสัจธรรม ยังความมืดมน แก่สังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงตั้งเอา ความหลงยึดติด คตินิยม ค่านิยม ความหลงพึงพอใจ ในในการรู้การเห็น การนึกการคิด ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในภาษายตนะทั้งหลาย ในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสทั้งหลาย ในความอยากความกระหายทั้งหลาย ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในกามราคะ ในอารมณ์กรรม ในกามนุสัย ในจริตราคะทั้งหลาย ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย ในความติดเนื้อต้องใจ ในกามคุณ หรือกามารมณ์ทั้งหลาย ความห่วงหวง ความโหยหาอะไรอาวรณ์ ความยึดติด ความหวงแหน ความเสียดาย ที่มีต่อสรรพสิ่ง สรรพธาตุสรรพธรรม ต่อรูปธรรมนามธรรม ต่อสถานการณ์ ต่อปรากฏการณ์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความพึงพอใจ ความคลั่งไคล้ไหลหลง ในรูปลักษณ์แห่งตน ในบุคคลอื่นทั้งหลาย ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในวัตถุสิ่งของ ในรูปธรรมนามธรรม ในสุรายาเมา สิ่งเสพติดทั้งหลาย ความละโมบ ในทรัพย์สมบัติ ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย ความสุขสบาย ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และสิ่งดีงามทั้งหลาย ที่เคยกระทำมา ในทุกภพทุกชาติ และขอชดเชยชดใช้ ด้วยมหาสังฆทาน ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนถึง การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ในทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงมีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส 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 อ่ะมาหยาดน้ำกันหน่อยครับ ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกัน ตรงนู้นมีขวดน้ำอยู่นะ เอาเลยครับ หยิบได้เลย เอาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ เอางานที่ทำวันนี้นะ <laughs> ให้เขามีส่วนด้วย เออ